ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ปรัชญาธรรมในครั้งนี้อาตมาภาพเสนอคำว่ามีแขกอย่ารับแขก นั่นก็หมายถึงว่า สิ่งที่เข้ามาครอบงำหรือว่าปิดกั้นจิตไม่ให้มีความเจริญก้าวหน้า ไม่ให้ขึ้นสู่คุณธรรมอันดีงามคอยขัดขวางเป็นตัวทวงและทำให้เป็นสิ่งที่ทำลายความดีความงามที่จะเกิดขึ้นกับเราท่านว่าไม่ควรรับอย่างเด็ดขาดนั่นก็หมายถึงว่าคำว่ามีแขกก็หมายถึงกิเลสเครื่องที่ทำจิตของเราให้มีความเศร้าหมองอย่ารับแขกในที่นี้ก็คืออย่าต้อนรับในสิ่งที่จะทำให้เรานั้นเกิดความทุกข์เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจขึ้นมาในใจของเรานั่นเองอาตมาภาพขออนุอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทินเจริญพร